วันนี้ครับก็ มาใส่กุ้ง มาใส่กุ้งไว้นะครับ นี่ก็เวลาบ่ายโมงเกือบจะบ่ายสองแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บ ใส่กุ้งไว้ก่อน สูตรที่ใช้ตัวนี้นะครับผมใช้ หัวหารปลาดุก เล็กนะครับ แล้วก็ลำ แล้วก็ ใส่ปลาร้าผสมนิดนึงนะครับน้ำปลาร้าบ้านๆนะครับ ดูนะครับผลลัพธ์พรุ่งนี้จะได้ เยอะหรือเปล่า คลองนี้ยังไม่เคยมาใส่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ลองเอามาใส่ดูนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ไกลบ้านพอสมควรนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มาใส่ นี่เอามาสีหลังนะครับ ลองใส่ดูนะครับเพราะซื้อมา แค่สีหลัง บวกกับไม่ค่อยได้มีเวลาใส่ด้วยนะครับนานๆทีได้มีเวลาวันนี้วันเสาร์นะครับ พอดี หลังจากทำท่อรถคันนี้เสร็จก็เลยลองมีเวลาว่างนะครับเลยลอง มาใส่ดู โอ้ คลื่นปลาใหญ่นะครับ ชุบชุบชุบ ผมว่าจะลอง ใส่ เรียงใกล้ๆกันนี่แหละครับเพราะว่าไอเราก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดใส่ห่างกันเกินก็ เดี๋ยวถ้ามันไม่มีมามันจะเสียเวลาเก็บนะครับ ผม ผมจะใส่ ใกล้กันเลยครับ นี่ กินติดมือ คลอง ฝั่งที่ผมใส่มาเนี่ยมันจะเป็นฝั่งด้านบนนะครับ ผม จะลองใส่ฝั่งด้านบนดูก่อนนะครับ ว่า มัน เอ่อพรุ่งนี้ครับมากู้มาเก็บมันจะ มันจะ พอมีไหมนะครับ เราจะจำก่อนหนึ่งสองสามสี่ โอเค ไม่ได้ทำสัญลักษณ์อะไรไว้นะครับ จุดนี้นะครับผมเคยมาถ่ายคลิป ลองเบ็ด นะครับลองเบ็ดตกปลา คัน bait casting นะครับที่มาลองดูเคยจุดนี้ครับตอนช่วงที่ไม่ค่อยมีน้ำครับตอนนี้มีน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับจะลองเอาเบ็ดมาลอง มาลองตกปลาดูครับเดี๋ยว ตามขึ้นจิบ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับปลาช่อนหรือเปล่า มีฟองหลายตัวอยู่ เนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวเช้านี้ไปดูกันนะครับว่า กุ้งที่เราใส่ไว้ จะพอมีหรือเปล่านะครับ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ นี่ก็จะมา เก็บ เอ่อกับดักครับที่ดักกุ้งไว้ มาดูกันว่า จะดีจะดีหรือเปล่าครับจะได้กุ้งเยอะหรือเปล่า อืม ได้เป็น อะไรเนี่ยปลาซิว นิดหน่อยครับ ไม่เยอะเท่าไหร่เลย หลังแรกไม่ค่อยได้นะครับ เมื่อวานเมื่อ ผมมาดักเมื่อวานนะครับช่วงบ่ายแล้วทีนี้ประมาณห้าโมงผมมายกไปแล้วที่หนึ่งครับผมไม่ได้เอากล้องมา ก็ได้ปลาซิวอยู่ประมาณ สองสามขีดนะครับ ผมเลยย้ายตำแหน่งนะครับ จากเดิมหลังที่สองผมดักตรงนั้นครับผมก็เลยย้ายมาดักตรงนี้ครับ มีรอย นิดเดียวครับ เดี๋ยวห้อยไว้ก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปปลดที่บ้านนะครับ ถือไปดีกว่า หลังที่สามอยู่ตรง ไหนเนาะ ที่สาม ชุบ ฮึบ หลังนี้ก็พอได้บ้างครับ นิดหน่อย ไม่มากเท่าไหร่ ชุบชุบ หลังที่สี่ อ้าว หลังที่สี่อยู่ไหนเนี่ยผมว่าผมใส่ตรงนี้นะ เมื่อวานผมใส่ตรงนี้นะครับ แล้วผม ผมก็ย้ายครับผมก็ย้ายมาใส่ตรงนี้ คนไงเจอแล้ว นึกว่าหายครับไม่ได้ทำสัญลักษณ์ไว้ มายกเมื่อเย็นผมก็เลยย้ายครับตำแหน่ง ได้นิดหน่อยครับแต่ตุแต่กุ้งตัวใหญ่มากครับกุ้ง ไม่ค่อยได้เลยครับหรือว่ามันหมดก็ไม่รู้ครับไม่ค่อยมี กุ้งตัวใหญ่ครับ ปกติผมใช้สูตรนี้ก็ เข้าเยอะอยู่นะครับ ผม มาดักตรงนี้ไม่เคยมาดักมาก่อนครับไม่รู้ว่ามันไม่ค่อยมีมั้งครับ โอเค ก็พอได้อยู่นิดหน่อย วันนี้ ขอตัวกลับบ้านครับ ไป ทำเมนูทอดก่อนนะครับ ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับ โอเคครับผมก็ถ้าเกิดว่าเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปทำเมนูกุ้งก่อนนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ